สวัสดีครับวันนี้มาพบกับร้านเจยุก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ อยู่ที่ตลาดทุ่งนานะฮะ ก็เป็นร้านลักษณะอย่างที่ทุกท่านเห็นเนาะไม่รู้ว่ามีโต๊ะมีอะไรไหม นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่าเป็นยังไงนะครับครับ วันนี้เรามาพบกับอะไรนะการตัวนี้คืออะไร ข้าวหน้าเป็ด เหมือนหมอทักไม่เคยกินเลยเนาะหมอกันในสั่งอะไรแบบที่เราไม่เคยเห็นเนาะ แต่โอเคครับน่ากินไหมครับท่านผู้ชมดูนะครับข้าวหน้าเป็ด อ่า นะครับอร่อยอร่อยมีน้ำจิ้มด้วยนะ ครับ อ่ะคนไหนสนใจก็ร้านนี้ครับเจยุตลาดทุ่งนานะครับข้าวหน้าเป็ดโอเคนะครับ อ่ะนี่ก็สภาพแม่ค้าเรานะครับ
ไหมคะ
ร้านเจยุนะครับ ตลาดทุ่งนานะครับ ดูลักษณะ นะครับ ก็อาจจะ
นี่แฟนพันธุ์แท้นะคะ
ครับเปลี่ยนประเทศนานๆมาทีนะครับ เอาแค่นี้นะครับ มีเป็ดมีอะไรด้วยนะ อ่าเอาแค่นี้นะครับ
สุดท้ายนะครับก็ฝากร้านเจ๊ยุนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดตลาดทุ่งนาอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้ด้วยนะครับ